เช้านี้ที่หมอชิ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชะอวดนะคะตำรวจเร่งไล่ล่ามือปืนค่ะจู่ๆไปบุกยิงผู้ป่วยจิตเวชผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยสามนัดเลยนะคะต่อหน้าลูกชายของผู้ตายเลยทีนี้ปมการสังหารเกิดจากอะไรคุณผู้ชมลองดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะช่วงเช้าเมื่อวานนี้เองค่ะนี่ค่ะคือจุดเกิดเหตุตำรวจสภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้แหละค่ะเกิดเหตุการณ์ยิงกันตายนะคะ
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยไปพบผู้เสียชีวิตชื่อว่านายกนกอายุสามสิบเจ็ดปีนายกนกเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมจำนวนสามนัด สามนัดซ้อนเลยนะคะ
ค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านตัวเอง
อืม
ตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สามปลอกตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ากนกผู้เสียชีวิตเนี่ย มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยเป็นผู้ป่วยจิตเวชมานานหลายปีแล้วก่อนเกิดเหตุช่วงเช้านายกนกนั่งอยู่ริมระเบียงหน้าบ้านกับลูกชายวัยเก้าขวบเพราะว่ารอญาติเนี่ยมารับลูกชายไปโรงเรียนจู่ๆคนร้ายอายุสักประมาณสามสิบปีเศษๆนะคะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดหน้าบ้านแล้วชักอาวุธปืนยิงใส่กนกสามนัดจนกระทั่งกนกเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าลูกชายเลยนะคะจากนั้นคนร้ายก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลบหนีไปอย่างรวดเร็วจากการสอบสวนเบื้องต้น ตำรวจพบว่าประเด็นการสังหารเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมาจากเรื่องของแค้นเก่า เป็นแค้นเก่าแค้นส่วนตัวเพราะเมื่อปีที่แล้วกนกผู้ตายเนี่ยเคยไปมีเรื่องบาดหมางตบหน้าขาใหญ่คนหนึ่งทำให้คู่อริเนี่ยก็เก็บความแค้นมาโดยตลอดนะคะจนกระทั่งมาทราบว่ากนกเนี่ยมาเช่าบ้านอยู่กับลูกชายคนนี้ ตรงนี้เลยนะคะก็เลยตามมายิงล้างแค้นซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการเร่งขยายผลต่อไปนะคะแล้วเร่งไล่ล่ามือปืนถือว่าอุกอาจมากๆเลยนะคะตามมายิงถึงบ้านอ่ะ
ค่ะ โอ้โฮ แล้วก็ต่อหน้าลูกชายอายุ เก้า ขวบเท่านั้นเอง ซึ่ง เก้า ขวบนี่รู้เรื่องแล้วนะ
ใช่
คงจะจำติดตานะคะอา
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต